ก็คือผมขอปิดช่องนะคะ เพราะว่า ก็เพราะว่าผมติดเรียนแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะแถมตอนนี้ผมก็ขี้เกียจด้วย ก็ ถ้าเกิดทุกคนก็ ฉันก็ขอปิดช่องนะครับก็ไม่ไม่บอกนะว่ากี่วัน แต่ก็ ผมก็ไม่ได้ทิ้งช่องไปหรอกนะ ผมก็จะมาแวะ ดูช่องผมนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ อี พี ห้าผมก็จะจะทำตอนที่ปิดช่องด้วย เพราะว่า อี พี ห้าผมเกือบทำเสร็จแล้วล่ะ ก็ ถ้าเกิดมีโอกาสมาเปิดช่องอีกก็ ต้องปิดช่องนะ แล้วก็ผมก็จะต้องต้องดังนั้นผมจะฝากให้งูหรือว่าลูกน้องของผมดูแลช่องแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดใครพูดไม่ดีกับช่องผม งูก็จะกัดการให้ผมเองก็ งูฝากด้วยนะ ฉัน ต้องไปแล้วล่ะ